คนเขาบ่อยาก
เขาไปค้นไปบางหัน
เธอแต่บ่ฮู้มามา
แต่สิอันนั้นแล้วบ่ไผเราตำ
ไม่เห็นแล้วก็ทำ
จักแล้ว
อยากนอน
อยู่ไสหั่นนี่ห่วย
นี่นอนนี่นี่
ดึงออกมาเบิ่ง
นี่นี่
นอนยังอยู่หัวเฮียบาดนี่
บ่ได้ว่าเด้อ
อืมเราไปคือสู้กุนขาหัวอยู่
นั่น
เอาคอยว่าเขาบักหำก็จะว่าเพิ่นกู้บ่ทันเบิด เอาลูกเขาไปใส่น้อหันบาด
โอ้อยู่นำผู้ใดก็หนักใจผู้นั้นได้อยู่ไสแล้วปลุกกระต๊อบให้เราอยู่ติเหรอ
เล่นน้ำบักฟูจิบ่
มันว่าเราอยากปลูกแต่พุ่นล่ะ
ลูกก็ต้องไปยิ้วหันน้ำบีเตอร์เดียวกันอีกละมันไม่แน่ถือดอก
สิไปปลูกตอบอยู่หม้องเทิบเรือนไอ้ว่าอายูนหั้นบ่
ขอบห่วง
เออ
อื้อหือ
คอกงัวอายูนหั้นบ่
เฮ็ดแต่กูบ่หัน
หึ บ่แล้วบ่ให้มันแล้วแต่มันสิคิดโลด
โอ้ย
แม่นตั่วล่ะเนาะ
ต่อน้ำป้าป่าไปหันเนาะ
อืม
ก็ต่อได้อยู่ได้เราให้ใจมิเตอร์ให้เล่า
ก็นั่นแหล้ว
แล้วเสียเอา ลูกเราก็สิฝากมาให้อยู่ตัว
มันเคยมีเดะล่ะมาอยู่บ้านเราเป็นจั่งซี้
ค่าที่อยู่ได้ด้วยเนาะยายวิ
อืม
แม่เฒ่าลาแม่เขาอีแบหมู่นี่ก็เป็นจั่งซี้ล่ะ มาอยู่บ่เมียนะบ่มีบ่อนไป
อืม
เอาพื้นที่ว่างมันอยากได้อยู่เดะ
เราอยากให้มากล้วยหลานแล้ว
อืม
ว่ามันหลายคนเนาะ
ก็พยาบาลเลย
อืมก็ได้
มื้อใดเราสิไป
จ้า
เอาก็ใครอยู่ตลอดได้มาอั่น
โอ้โหเนี่ย
ไม่เกี่ยวเขาบ่
หึ
ลาลา
บ่เกี่ยวแล้ว
โอ้ยบ้านเราสิเฮ็ดให้กูได้แท้เนาะ
ซื้อเอ็มด้วยซื้ออิหยังบักหลาย
โอ๊ย ยิ้มเด้อ โตนย่าแล้วได้โตนผู้เฒ่า
บอลี่เติมคือแบบรับมาเพิงก่อนนะเอเบเนาะ
เออแม่น
เรือนบักจ่อยสำเภานั่นเดะไปให้เลาอยู่หั้น
บ้านนี้หั้น
แม่โจแล้วเศร้าไว้อยู่เด้อน่ะ
บ่
เออแล้วไปขายบักแตงซื้อเด้อน่ะแกเห็นเฮ็ดเถิดอยู่คอกงัวคือเอเวบ้าน
โอ๊ย
อืม
อยู่ห้องน้อยๆ.